สวัสดีครับ วันนี้มาดูพามาดูการซ้อมแผนเผชิญเหตุของฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ก็ด้านหลังผมนี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครขอนแก่น จริงๆวันนี้เป็นวันซ้อมประจำเดือนของเขานะครับ แต่ว่าได้ทราบว่ามีการสอดแทรกแผนในการที่จะให้มีการเรียนรู้และอบรมในเรื่องของการ ใช้ปั๊มน้ำนะครับ ที่เราเอามาติดในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ จากหลายหน่วยงานทั้งชลประทานนะครับ ทั้งป้องกันภัยเขตหกนะครับ ทั้งของสำนักช่างของเราของป้องกันเอง เพราะฉะนั้น ไอ้เนื้อหาที่มาสอดแทรกในเรื่องของการการใช้ปั๊มน้ำการสตาร์ทปั๊มน้ำการสตาร์ทปั๊มน้ำพวกนี้เนี่ย ได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเอ่อเวลาที่เราเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฝนตกนะครับ อย่างน้อยเนี่ยทีมงานป้องกันของเราจะได้ออกมาสตาร์ทเครื่องพวกนี้ได้นะครับ จริงๆเครื่องเครื่องสูบน้ำที่มาตั้งไว้เนี่ยมีเจ้าของทุกคนนะครับ ถ้าเป็นของหน่วยงานไหนเขาก็จะออกมาสตาร์ทเองนะครับ แต่ว่าหน่วยงานของเรานะครับเทศบาลนครเนี่ยใกล้ที่สุดนะครับ ก็ถ้ามีความรู้ในเรื่องของการสตาร์ทปั๊มน้ำหรือการเปิดปั๊มน้ำหรือว่าการซ่อมแซมปั๊มน้ำในระดับเบื้องต้นได้เนี่ยก็จะทำให้การเผชิญเหตุเร็วขึ้น ตรงนี้ผมอยู่ที่จุดโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล ขอนแก่นรามนะฮะจริงๆตรงนี้เรียกประตูสองนะครับ ประตูสองเนี่ยเป็นประตูที่รับน้ำจาก หนองโคตรนะครับ เป็นจุดสุดท้ายของหนองน้ำจากหนองโคตรที่เดินทางมาถึงนะครับ น้ำจากหนองโคตรจะเดินทางมาตาม คลองนะครับ ด้านหลังศูนย์วิจัยข้าว แล้วก็มาออกที่คลองยาวสีฐาน แล้วก็มาจบที่นี่นะครับ ประตูประตูสองนะครับ ประตูสองลองมาดูนะฮะ กล้องลองขยับมาดู อ๋อนี่นะครับ ตรงนี้เรียกประตูสองนะครับ จะอยู่หน้าที่หน้าขอนแก่นรามพอดีเห็นไหมฮะว่ามีการตั้งปั๊มน้ำอยู่สองตัว ตัวสีเหลืองนั่นของกรมทรัพย์นะครับ ตัวสีส้มนี่ของ ป้องกันภัยเขตหกนะครับเขาเรียกว่าชื่อเล่นว่าไอ้ตัวช้างน้อยนะฮะทำไมมันเป็นช้างน้อยรู้ไหมฮะมันตัวเหมือนช้างเล็กๆครับ แล้วมันก็มีงวงนะฮะไอ้งวงตัวนี้ก็คือตัวปล่อยน้ำนะฮะไอ้ตัวที่อยู่ใต้น้ำลงไปนั่นก็คือตัวที่ ท่อที่ยื่นลงไปเพื่อจะสูบน้ำนะครับโอเค ระบบของเครื่องตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ การที่จะสตาร์ทมันเนี่ยต้องจะมีการเติมน้ำเข้าไปในระบบท่อของมันให้เต็มก่อน ภาษาช่างเขาเรียกว่าแว็กน้ำนะครับ ก็คือการสูบน้ำเข้ามาในระบบท่อของมันให้เต็ม ถึงจะสามารถสตาร์ทแล้วก็ดูดน้ำเอาเข้ามาได้ ถ้ามีการเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้นะ เรากำลังพยายามสตาร์ทกันอยู่นะครับ จริงๆน้ำเต็มท่อนะฮะ แต่ว่าน่าจะมีการอุดตันที่ปลายท่อนั่นหน่อย ก็เป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ของการสตาร์ทปั๊มน้ำตัวใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าเกิดมีพวกผักชวาเศษขยะหรือขวดพลาสติกเนี่ยเข้าไปอุดปลายท่อไว้ ต่อให้น้ำในเครื่องเต็มระบบก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ มันก็ดูดมาไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเลยเนี่ย เอ่อเวลาเผชิญเหตุฝนตกหนักๆแรงๆเลย สิ่งที่จะต้องมาตรวจสอบปั๊มน้ำก่อนเลยก็คือเรื่องของปลายท่อว่ามีขยะอุดตันหรือเปล่าครับ ส่วนการสตาร์ทนั้นเขาก็มีเครื่องยนต์มีระบบสตาร์ทของเขาอยู่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เรียนรู้ในการที่จะสตาร์ทเครื่องปั๊มน้ำพวกนี้ไว้นะครับ ก็เป็นผลดีในการเผชิญเหตุเพื่อความรวดเร็วครับ ก็ นะฮะก็เป็นการอบรมก็มีทางเจ้าหน้าที่วิทยากรจากปภเขตหกมาเป็นวิทยากรนะครับ แล้วก็ทีมงาน ฝ่ายป้องกันทุกคนนักดับเพลิงทุกคนก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการ สตาร์ทปั๊มน้ำนะครับ ก็วันนี้ก็มาหลายคนเลยทีเดียว น่าจะมาครบสี่ศูนย์นะครับน่าจะมาครบสี่ศูนย์เพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ยคือติดตั้งไปทั่วทั้งเมืองนะครับ นับประมาณเลยก็ประมาณเกือบยี่สิบจุดทั้งเมืองนะครับ ในสี่เขตของเทศบาลนคร ครับก็พามาดูเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าพาไปดูอีกที่ครับ